พามาดูลานจอดรถครับเพื่อนๆว่ารถจะเต็มไหมครับ เต็มหมดแล้วครับตอนนี้ โอ้โห โอ้โหรถกระบะ จอดซ้อนกัน เต็มหมดแล้วครับเนี่ยเพื่อนๆ ชีวิต ประจำวันทำงานทุกวันนี้ครับ นะครับ วันนี้เต็มเลยครับอันนี้ลานจอดรถ น่าจะเรือดัดฟ้านะครับชั้นสี่ นี่เต็ม นะครับ โอ้ ตรงมุมเรือช่องนะครับ เรือช่อง สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับ ช่วงเวลา5 ทุ่มครับ เดินมาตรวจรถครับ ก็เต็มแล้ว แต่จะเรือชั้นสี่อย่างเดียว ข้างบนก็ว่าง ว่างครับ เดี๋ยวจะ อากาศตอนกลางคืนก็สวยงามครับเพื่อนๆ ดูนะครับ อากาศตอนเย็น อากาศกลางคืนข้างบนลมพัดเย็นเลยครับสบายครับเพื่อนๆครับ เป็นทางด่วนครับเนี่ยติดกับทางด่วนเลย นี่คอนโดครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม